สบายดีพบกับช่องมีสาระชาแนลเนะาะสซาับวันนี้ค่อยจะมาสอนเปลี่ยนหูวโปรไฟล์ของช่อง YouTube เนาะและก่อนจะไปรับชมนั้นอย่าลืมเนาะกดไลค์กด s u b s c r i b ์และกดปุ่มกระดิง่งแจ้งเตือนเนาะให้พวกเราอันดับแรกเนาะก็คือให้เขาเข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube เนาะว่าเขาเข้าได้จังไดนะิเนาะหลังบ้านของ YouTube ก็คือเขาเข้าผ่าน Google เนาะก็คือเบราว์เซอร์ต่างๆนี่เนาะมันจะเป็น Google หรืออาจจะเป็น g ูเกิลโฮมหรือว่าจะเป็น Safari เนาะ วันนี้จะเข้าไปทางกุฎเดินโคมก็แล้วกันนะคลิดก็ไปเลยเนาะเมื่อมันเข้ามาหน้านี้เนาะคันว่าของใครโบเห็น y o YouTube อยู่นี่เนาะให้พิมพ์ไปเลยเนาะพิมพ์คำว่า y u t u b e เนาะตอนนี้มันของข่อยมันขึ้นมาแบบนี้เนาะคิดก็คิดกไปเลยเนาะ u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  e เนาะ เมื่อมันเข้ามาหน้า Youtube เฮาแล้วเนาะให้เฮาสังเกตเบื้งอยู่เบื้องขวาลุ่มสุดของจอโทรศัพท์เฮาเนาะมันจะมี3ขีดเนาะค,คือ3มเม็ดนะี่เนาะให้คลิกไปที่3เม็ดนะี่เนาะหลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาให้ติ๊กบอลที่ว่าขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปเนาะก็คือให้หน้าจอโทรศัพท์เฮาเป็นคอมพิวเตอร์อนั่นเองนะคลิกไปเลยเนาะได้ยัน เว็บของเฮานี่เป็นคือยางกับคอมพิวเตอร์เลยเนาะอ่าแบบนี้เนาะมันจะเป็นยางกับคอมพิวเตอร์เลยเนาะนี่เนาะมันจะเป็นเดสก์ท็อปแล้วเนาะก็คือให้เฮาเบิ่งอยู่ที่หูอของเฮาเนาะอยู่เบื้องขวาสุดของจอเนาะมันจะน้อยเนาะขจิซูมให้เบินนะ่งเนาะอ่านี่เนาะเอาคลิกเข้าไปเลยเนาะ เราคิดเ่าแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราคิดที่ตั้งค่าเนาะคิดตั้งค่านี่เนาะมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วเนาะอ่าเมื่อมันเข้ามาสู่หน้านี้เนาะให้เราสังเกตวนะ่าะมันจะมีนี่เนาะซื้อซองของเราเนาะแล้วนี่ก็โฮรโปรไฟล์เนาะโฮรโปรไฟล์ซองเนาะให้เราติกทีนี้เนาะบอลแก้ไขใน Google นี่เนาะติกไปเลยเนาะ เมื่อมันเข้ามาสู่หน้านี้เนาะให้เราติดที่หูของเราคืเาอเราเนาะดูเบื้องขวาของจอเนาะเทิงสุดเนาะติดไปเลยเนาะ,ะมันจะมีชื่อบัญชีอย่าของเรานะอันนี้ตัวนี้บัญชีสำรองของค่อยเานาะตัวนี้จะเป็นชื่อช่องชื่อบัญชีของเรานะแล้วก็มีหูปโปรไฟล์นะครับคลิกเข้าไปที่หูปโปรไฟล์นี่เนาะมันจะมีหูกล่องโทรศัพท์อยู่นัน้นเนาะคลิกไปเลยเนาะเมื่อมันมาสู่หน้านี้เนาะ จะให้เฮาติ๊กวันนี้เนาะวันในน้อยนี้บอกเขาบอกว่าเลือกหูจากคอมพิวเตอร์ของเฮาเนาะติ๊กไปเลยเนาะหลังจากนั้นเขากะเป็นเลือกว่าเขาจะทายเลยบหรือว่าจะเขาจะหาในที่เขาทายไวนะ้เนาะที่เขาทายไว้เขาจะเข้าไปข้างหูปภาพนี้เนาะแล้วมันจะเข้ามาสู่หูของเขาเนาะแบบนี้เนะาะของการเลือกอนะเขาจะเอาหูใดเนาะหลังจากเขาเลือกแล้วเขาก็ นี่เนาะจะยังหาเลือกแบบนี้เนาะและจากนั้นให้เขาคลิกที่ตั้งเป็นหูโปรไฟล์นี่เนาะ้วก็สำเร็จเนาะงนยายเราเพียงกี่ขั้นตอนเท่านั้นนะในการเปลี่ยนหูโปรไฟล์ของ่องยูทูบของเราคลิปนี้ก็ถือว่ามีเพียงสำเนินเนาะสำหรับใครที่บ่เข้าใจบนันไใดก็ให้คอมเมนต์ไว้กล้องคลิปเนาะเาก็จะไปแก้ปัญหาไปช่วยกันเนาะ ตัวใดที่ค่อยหู้ค่อยกะจะนำแสนงให้เนาะตัวใดที่ว่าหูก้กะจะไปหาข้อมูลมานำแสนงให้กอเกาวเนาะและอย่าลืมเนาะสาหรับท่านใดที่เบิร์คลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์เนาะกด s u b s c r i b e และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะใหคลิปต่อไปเนาะสาหรับวันนี้ก็มีเพียงสัาผัสเนาะขอบอบใจบาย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 